กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ และกดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามตามลิงก์ที่ให้ได้เลยค่ะ ผ้าทอมือแบบดั้งเดิมของบ้านหาดเสี้ยวแท้ๆ คือเขาจะใช้สีตัดกันแบบนี้นี่เองครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินนำเสนอซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นซิ่นเข็นต่อเชิงยกลาย สิบสอง หน่วยตัดลักษณะของซิ่นเข็นก็คือนะคะ เป็นการนำด้ายสองสีสองเส้นนะคะ มาปั่นรวมกันซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ เกิดลวดลายคล้ายหางกระรอกแบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะสวยงามคงทนแล้วเนี่ยขอทอเครื่องยังเลียนแบบไม่ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ บริเวณเชิงของซิ่นนะคะ เป็นการทอแบบยกลาย สิบสอง หน่วยตัด ซึ่งสีก็จะเข้ากับตัวซิ่นและสีแดงก็จะเข้ากับหัวซิ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือความเข้ากันอย่างลงตัวนะคะ ถึงแม้จะใช้สีตัดกันนี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผ้ามองแล้วดูสวยงามค่ะ มีเสน่ห์ทั้งๆที่เป็นสีตัดกันนะคะ นี่คือบริเวณรอยต่อที่ครูรินต่อผ้าไว้แล้ว อยากให้คุณได้เห็นว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ต่อพยายามต่อลายให้ชนกันต่อดอกให้พอดีเท่าที่เราจะทำได้ หากคุณนุ่งซิ่นเป็นนุ่งได้เลยนะคะ ขนาดซิ่นนะคะคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หรือ สอง หลาคูณหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ หากนุ่งซิ่นไม่เป็นแกะบริเวณนี้นะคะ แล้วตัดสำเร็จรูปได้ นี่คือผ้าทอมือแท้นะคะ เนื้อผ้าจะดีสีไม่ตกผ้าแบบนี้อยู่กับเราได้ยาวนานทีเดียวค่ะ ให้ดูทุกมุมให้ดูทุกองศาเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่เป็นกำลังใจติดตามรับชมและอุดหนุนผ้าครูรินเสมอมาค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดต้องการชมภาพนิ่งและดูรีวิวนะคะ ให้ไปดูที่ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ หรือสามารถใช้โทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์และขอรับชมภาพผ้าซิ่นผืนนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ครูรินยินดีตอบคุณทุกคำถามเลยค่ะ สนใจผืนไหนทักทำไทยเข้ามาได้ในหลากหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ ช่องทาง Facebook หรือช่องทาง ไลน์ สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาผืนนี้ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น บุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยค่ะ รับประกันว่านุ่งแล้วต้องสวยนุ่งแล้วต้องมีคนชมค่ะสำหรับวันนี้คุณนำครูรินนำเสนอซิ่นเข็นต่อเชิงยกเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ